สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับมินอาทางช่อง MinahStudio ไนน์ นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นการอัปเดตชีวิต ความคืบหน้า <laughs> นะคะ หลังจากหายไปสักพักหนึ่งนะคะ หายไปไหนคะที่รักหายไปปฏิบัติธรรมนะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ปฏิบัติธรรมและวิปัสสนานะคะ สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็มีคลิปนะคะ เดี๋ยวคลิปอาจจะลงตามทีหลังนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นคลิป คือเพิ่งกลับมาจากทริปกาญจนบุรีนะคะ สิบสอง วันนะคะ แล้วก็ต่อสุพรรณอีก สาม วันนะคะ กลายเป็นครึ่งเดือนที่ไม่ได้กลับบ้านเลย แต่ว่าบ้านเราไม่มีทรัพย์สินอะไรนะคะ เป็นบ้านเปล่านะคะ ไม่มีทรัพย์สินอะไรนะคะ ไม่ต้องมาหาอะไรขโมยนะคะ แล้วก็มียาม มี security นะคะ มี neighbor มีเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ <laughs> อ่า เพราะฉะนั้นก็จะแบบ คือถ้าไม่อยู่บ้านหลายวันก็ต้องมั่นใจว่ามันไม่มีอะไรให้ขโมยจริงๆอะแก เพราะฉะนั้นห้ามมาขโมยนะคะ โอเค วันนี้เราจะพาไปดูสวนหลังบ้านนะคะ ว่า สิบห้า วันที่ไม่ได้รดน้ำแล้วก็ รอนะคะ ให้ฝนตกลงมา <laughs> มันมีฝนไหม ไม่มีเลยค่ะ แห้งมากค่ะ แล้วก็เมื่อกี้เราดำเนินการซ่อมปั๊มน้ำหลังบ้านด้วยตนเองไปนะคะ ก็ใช้ได้อยู่ ตอนแรกนะคะ ทุกคนจะไม่รดน้ำแล้ว ปล่อยให้มันแห้งๆแล้ว แต่พอดีเราไปซ่อมปั๊มน้ำนะคะ ก็เลยแบบ เออรดน้ำไปเลยแล้วกัน ก็จะเห็นความว่าต้นอะไรตายต้นอะไรอยู่นะคะ ตะไคร้หอมนะคะ อันนี้คือแตกใหม่ แต่ว่าต้นที่เอามาปักใหม่อ่ะ มันไม่รอดค่ะทุกคน แล้วก็ใบเตยฉันลงไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต้นไม้ที่ฉันแฮปปี้ที่มันอยู่กับฉัน แล้วมันไม่ตายค่ะทุกคน มันคือต้นไม้มินิมอล ได้แก่ยางอินเดีย ปรบมือ เย้ แล้วก็อันนี้จะเป็นมะละกอนะคะ ก็คือน้องทางเราได้ทำการติดผ้าใบนะคะ <laughs> ช่างติดผ้าใบบอกว่าเหมือนร้านขายผักเลยใช้สีขาว <laughs> มันคือขาวมินิมอลนะคะทุกคน แล้วก็น้องมะละกอนะคะ ก็คือลูกโตขึ้นมากเลยค่ะ ดกมากเลยค่ะ ดกโคตรๆเลยค่ะ ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะ แล้วก็ลูกนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไป เก็บไว้กินได้แล้วนะคะ ทุกคน น้องมะกรูดก็คือเหี่ยวมากเลยค่ะ ไม่รู้รดน้ำแล้วจะกลับมาหรือเปล่า แต่ anyway ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็น้องมะนาวก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ เมื่อกี้เพิ่งพรมน้ำไปนะคะ แล้วก็ส่วนไม้ใบนะคะ ทุกคน มันมีศัตรูค่ะ ตอนแรกคิดว่า เอิ่ม แมลงจะไม่ค่อยกินไม้ใบอะไรต่างๆ แต่ว่ามันก็มีหอยทากนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือ มันทำให้ ดิฉันรู้เลยว่า อุ๊ย อะไร <laughs> ดิฉันอาจจะไม่เหมาะกับการปลูกต้นไม้นะคะ เพราะว่าไม่สามารถ attention attention มันได้นะคะ ก็คือใส่ใจดูแลไม่ได้ค่ะ เอ่อ วิถีชีวิตก็คือออกต่างจังหวัดมากเวอร์ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปนะคะ เราได้ตัดต้นไทรเกาหลีสะเฮี้ยนเลยค่ะทุกคน เราเลื่อยๆแล้วเราก็กองไว้ตรงนี้นะคะ ให้มันย่อยสลายตามธรรมชาตินะคะ เพราะว่าขี้เกียจขนแล้วนะคะ แล้วก็ อ่าค่ะ น้องยางอินเดียดำนะคะ อยู่กันดีมากเลยอะ ชอบมากเลยอะ น้องแบบกินง่ายอยู่ง่ายไม่ตายอะ มันดีมากเลยอะ ขาดน้ำไปสองอาทิตย์ก็คือแบบ สภาพยังดีอยู่ อุ้ย ใครมา ใครมากินใบน้อง คือแมลงกินยากมากอะตรงนั้นคือแบบ มันคงกัดไปนิดเดียวแล้ว เอ่อมันก็คงแบบว่า กินต่อไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็เลยพอนะ ก็ยังถือว่าเป็นแบบ my favorite อยู่นะคะ โอเค อันนี้คือ เอ่อรางจืดนะคะ โตมากเลยค่ะ รางจืดนะคะ เราจะมีภาษาที่แบบพูดแบบ casual นะคะ มันก็เลยจะแบบไม่ได้เน้นเสียงชัดถ้อยชัดเจนทุกคำนะคะ โอเค anyway อันนี้คือน้องกุหลาบอังกฤษนะคะ บิชอปนะคะ รอดอยู่ค่ะ แต่เมื่อกี้ก็เหี่ยวเหี่ยวได้น้ำไปก็ดีขึ้นมานิดนึงนะคะ น้องมองเคอร์นะคะ มองเคอร์กุหลาบญี่ปุ่นนะจ๊ะ ตอนไปทำท่าจะแตก ดอกออกผลอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เคยอย่างเงี้ยแหละค่ะ ปลูกกุหลาบแล้วก็ไม่อยู่บ้านหลายวันแล้วน้องก็เหี่ยวตายหมดเลยค่ะ เสียดายมากเลย แต่ก็ เป็นอย่างที่เขาเป็นกันนะ ก็คือซื้อต้นไม้ <laughs> ซื้อต้นกุหลาบมาปลูกนะคะ แล้วก็ พอมันก็มีดอกมาสวยๆใช่ไหม แล้วพอมาตั้งที่บ้านเราสักพักหนึ่งมันก็แห้งตาย <laughs> แล้วก็ซื้อมาตั้งใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะ เข้าใจตรงกันนะคะว่ามันเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็ต้นไม้ต้นอื่นนะคะ ไม่รู้ว่าพี่ชายดูคลิปนี้แล้วเขาจะร้องไห้หรือเปล่า แต่ก็ทำให้รู้ว่าน้องสาวอาจจะไม่เหมาะกับการปลูกต้นไม้นะคะ ต้นที่รอดอีกอันหนึ่งก็คือน้องกระท่อมค่ะ กระท่อมก้านแดงค่ะ โตใหญ่โตขึ้นมากเลยค่ะ โตขึ้นประมาณฟุตหนึ่งแล้วค่ะ เอ่ออันนี้น้องคือหนึ่งใน survival จากสองต้นนะคะ แล้วก็น้องจำปีนะคะ เอามาตั้งแต่ต้นประมาณเล็กๆครึ่งหนึ่งอันนี้จำปีก็คือ survival นะคะ แล้วก็มีน้องลำดวนสองอันยังอยู่นะคะ แต่ลำดวนเป็นพืชที่โตช้า คือมันมันโตช้าจริงๆอะแก มันกว่าจะขึ้นมาได้อะ <laughs> โตช้ามากจริงๆ เราก็อยากจะรอดูนะว่ามันน้องพอน้องเขาออกลูกมันจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้คือต้นอะไรนะ เราจำไม่ได้ แล้วก็มอนสเตอร่าของฉันนะคะ ยังไม่ถูกใดๆแทะกินนะคะ แล้วก็น้องก็อยู่แห้งๆ ก็ยังมีชีวิตรอดนะคะ happy <laughs> อุ้ยน้องแตกใบใหม่ อ่าน้องคนนี้ฉันก็มีความสุขกับเขาเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ฉันจำชื่อไม่ได้ แต่ฉันรู้สึกว่าเขาเป็นไม้ด่างที่ใบสวยอยู่ เอิ่มแล้วก็จะมีตะบองเพชรนะคะ หูกระต่ายนะคะ หูกระต่ายก็ <laughs> ก็เลยดูร่อแร่ <laughs> จริงๆ ขนาดเป็นกระบองเพชรนะเนี่ย ขนาดเลี้ยงกระบองเพชรนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ น่าจะถูกตัวทากกินไปทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องเขาโตแตกใหม่เนาะ ตัวนี้น้องเขาขยุดขยุดทำทำท่าแบบว่าหยุยหยุยแล้วเสร็จแล้วน้องเขาก็เด้งออกมาเลยนะ เด้งออกมาแล้วก็ขยายแล้วก็อันใหญ่เลย โอเค ก็มารีของฉันก็ยังทนแล้งอยู่นะคะ ต้นไม้ ต้นไม้ที่เหลืออยู่ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน โอเคค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการอัปเดตชีวิตในบ้านของดิฉันนะคะ วันนี้หลังจากที่ภารกิจ สิบห้า วันเรียบร้อยแล้ว ฉันก็นัดช่างมาติดแอร์ใหม่นะคะ จะพาไปดูแอร์ใหม่ค่ะทุกคน แอร์ใหม่นะคะ แล้วก็คือ ทางนี้เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับแอร์ยังไงนะคะ ทางเราเลือก Mitsubishi Heavy Duty Industry ค่ะ เอิ่มเป็นแอร์แบบธรรมดาไม่ประหยัดไฟไม่อินเวอร์เตอร์นะคะ non inverter เพราะว่าเราต้องการความเย็นฉ่ำๆค่ะ ตัวเก่าติดอยู่ชั้นสองนะคะ แล้วก็เป็น อินเวอร์เตอร์แล้วก็แบบปรากฏว่ามันไม่ค่อยเย็นนะทุกคนมันสู้ไม่ค่อยไหว เราก็เลยแบบเปลี่ยนใหม่เป็นอันนี้ ก็คือเมื่อกี้นะคะเพิ่งติดสดๆร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็ ความเย็นก็โอเคดูนะคะ เดี๋ยวลองใช้ดูก่อนนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ทางด้านระเบียงนะคะ เราก็ก๊อปปี้เพื่อนบ้านมานะคะ ว่าแขวนขึ้นไปแล้วก็ให้ ให้มันเขาเรียกว่าอะไรอะ ให้ ให้ <laughs> ให้น้องทำงานสะดวกแล้วก็คือถ้าตั้งกับพื้นน่ะมันจะมีขี้จิ้งจกอยู่ตรงพื้นอะไรเงี้ยแล้วเวลาล้างเวลาแบบ คือเราเป็นภูมิแพ้เราก็จะไม่ชอบให้มันเหมือนแบบมันติดดินนะมันจะแอบมีกลิ่น หรืออะไรอย่างเงี้ยเออชอบโล่งๆโปร่งๆสบายนะคะ เพื่อนบ้านที่ติดกันเขาก็ติดท่านี้เหมือนกันค่ะ เจาะผนังแล้วก็แขวนนะคะ โอเค ทุกคนตามนี้ค่ะ ลองดูนะคะว่าการใช้งานต่อไปจะเป็นยังไง แต่ฉันคิดว่ามันน่าจะดีนะคะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ค่ะทุกคนห้องเรากว้างประมาณ สิบหก ตารางเมตรนะคะ เราก็คิดว่าเป็นไซส์ที่เหมาะสมนะคะ แล้วเอ่อช่างก็บอกว่าเออไซส์ขนาดพอเหมาะนะคะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็เราคิดว่าจะมีเสียงดังเล็กน้อย ดังกว่าอินเวอร์เตอร์ตัวเก่าที่เคยใช้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยวลอง หรี่พัดลมเบาๆดูนะคะ แต่เมื่อกี้ที่ test แอร์ก็คือแบบเย็นฉ่ำดีอยู่อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวลองกันดูนะคะ ก็คือ ก็คือกลับมาจากต่างจังหวัด ก็ติดแอร์นะ ช่างติดแอร์พอดีนะคะ ก็เลยจะเห็นว่า <laughs> มันเป็นภาพเรียวๆนะคะ หัวฟูหน้ามันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะอาบน้ำแล้วก็เอารถไปล้างนิดนึงนะคะ นี่นะคะเป็น Min R Real Diary on May สองพันยี่สิบ ต้องแก้ผิดว่าเป็น in May หรือเปล่า in May ในเดือนมีนาคม เอ้ย ในเดือนพฤษภาคม <laughs> เออ ประมาณนั้น ฉันหวังว่าฉันจะ happy กับเจ้าสิ่งนี้ แล้วก็ตอนแรกนะคะ ห้องนอนเรา เอิ่ม ก็คือเครื่องเนี้ยแอร์เสีย เออ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนแล้วกัน ก็คือจริงๆ แอร์ห้องเนี้ยมันไม่ มันไม่ค่อยเย็นทุกคน แล้วเราก็เลยหาวิธีที่จะขายแอร์ว่าจะขายแอร์ยังไงอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ก็เลย ไป search ร้านทั่วๆไปอะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะรับซื้อที่แค่เครื่องละห้าร้อยบาท search เป็น สามสี่ ร้านเลยที่แบบรับซื้อแอร์รับซื้อแอร์อะไรเงี้ย เขาก็จะรับซื้อแค่ห้าร้อยบาททุกคน วิธีขายแอร์ยังไงให้ได้มูลค่าคะ เราก็ไป search ใน Facebook กลุ่มปิดนะคะ รับซื้อรับขายแอร์มือสองอะไรประมาณนี้ค่ะ ลอง search ดูนะคะ มันจะมีขึ้นนะคะ แล้วก็พอเราโพสต์เข้าไปเนี่ยค่ะ ก็จะมีช่างเพื่อมาซื้อแอร์บ้านเราเพื่อเอาไปซ่อมแล้วก็ขายต่ออะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือจะได้ราคาอยู่ เครื่องเก่า ของฉันเป็นยี่ห้อหนึ่งนะคะ อินเวอร์เตอร์ ขายไปได้ในราคา สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ก็ภูมิใจนะคะ จริงๆเอ่อถ้าถ้าขายถ้าดีลดีๆน่าจะได้ถึง สามพัน อะไรประมาณนี้แต่แบบ เราก็คือรีบขายเล็กน้อยอะก็คือแบบ มันได้เยอะกว่า ห้าร้อย ตั้งเยอะแล้วเราก็ <laughs> โอเคภูมิใจอะไรเงี้ยแอร์แอร์เครื่องเก่าที่ขายไปก็คือสวยนะคะแต่เราว่ามันมันสู้ความร้อนที่ชั้นสองของเราไม่ไหวอะไรประมาณนี้ค่ะโอเคทุกคนเพราะฉะนั้นชีวิตก็จะกลับมาดีขึ้นเล็กน้อยค่ะทุกคนเดี๋ยวจะต้องเก็บห้องนอนนะคะเพื่อให้มันโล่งๆเพราะว่าตอนแรก ที่แอร์เสียเราก็เลยใช้ห้องนอนมาเป็นห้องเก็บของนะคะทุกคนโอ้ยชีวิต <laughs> โอเคเดี๋ยวก็คือบ้านบ้านอีฉันก็จะบอกว่าจิ๋วนิดนึงนะคะก็เลยจะต้องแบบย้ายของไปย้ายมาย้ายไปย้ายมาย้ายไปย้ายมา แล้วก็แบบเหมือนเออพื้นที่เก็บน้อยอะค่ะทุกคนชีวิตมินิมอลมันไม่ได้มีอยู่จริงค่ะทุกคนชีวิตจริงของมันเยอะนะคะโอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็เหลือว่าจะไปอาบน้ำล้างรถแล้วก็จะมีแบบการให้สัมภาษณ์น้องสาวนิดหน่อยอะไรประมาณนี้สำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะได้ใกล้ชิดกับมินอามากขึ้นนะคะใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแชร์ไม่ต้องแชร์ก็ได้ไม่รู้จะมีอะไรให้แชร์หรือเปล่าโอเคสรุปตามนี้ค่ะอัปเดตชีวิตมินอาค่ะทุกคน ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามนะคะบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ